ก็เราจะเปลี่ยนหัวก่อน เปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ ก็ delete เอา อันนี้จะพยายามใช้ ใช้ให้มองเห็น เพราะถ้ากดแป้นจะมองไม่เห็น มันไม่มี delete แล้วก็ คัดเอาแล้วกัน อ่ะ ต่อมาก็เราไปเอา head ที่ ที่เราทำไว้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะจะแนบไปให้ อ่า เราก็กดเลือกมาทั้งแถวอย่างเงี้ย แป๊บนึง อ่า กด copy อ่ะ อันนี้ เราจะ split มัน เพื่อความสวยงามนั่นเอง ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ วางลงไป อ่านี่ cancel ไปเลยไม่ต้องสนใจมัน ไม่ใส่ description เฉยๆ อ่ะ ตรงนี้ทีนี้เรามากำหนด page property มัน page property อันนี้พี่ก็ใส่ background ไว้ แล้วก็ออก เป็นรูปผมก็เป็นรูปไว้ แล้วก็ใส่รหัสโค้ดตรงนี้ให้เหมือนกันเป็น F ศูนย์ F ศูนย์ F ศูนย์ อ่า ลอง apply ดู ก็ตรงนี้ link link เราก็เลือกเป็น never underline เพื่อที่จะทำให้ไอ้พวกที่มีลิงก์อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่มีขีดเส้นใต้ ไม่มีกรอบ แล้วก็ สี ก็ สีเวลาลิงก์เวลาเอาเมาส์ไปชี้ เราก็ให้เลือกเป็นเทาๆหน่อย ให้มันเทาจางลงมาหน่อย ส่วนไอ้พวกนี้ลิงก์ที่ เคยเข้าแล้วก็ให้เป็นสีดำปกติให้หมด อ่า โอเค อ่า ทีนี้ของพี่ก็ยังมีกรอบอยู่ ก็ เอากรอบออก ใส่เป็นใส่ค่า border เป็นศูนย์ อ่า ทีนี้ ตรงนี้เราก็จัดกลางซะ มาที่ตรงนี้ กด center อ่า ไอ้ใหญ่ๆลาวๆอย่างนี้เราไม่เอา เราลดลงมาหน่อย ขอแค่ small พอ จัดกลาง อ่ะ รูปตรงนี้ รูป back เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงว่าเราใช้รูปอะไรไว้ back อืม เอาซอสตรงนี้มาใส่เลย อันนี้เราจะเก็บไว้ที่เดียวกันทุกคนจะใช้จะใช้ลิงก์นี้หมดเลย จะใช้ ซอสตรงนี้หมดเลย จะได้ไม่ต้องเก็บรูปไว้หลายที่ ให้ทุกคนใส่ตามนี้ รูปมันอาจจะไม่ขึ้น แต่ว่า แต่ว่าพอเอามารวมกันแล้วเนี่ย รูปมันจะขึ้นแน่นอน อ่ะ กดวางลงไป ทีนี้ อืม ไอ้พวกที่เป็นสีพวกนี้ เราก็จะทำให้เป็นสีโทนเดียวกันให้หมด ก็เลือกเป็นเทา อย่างนี้ไปก็ได้ แล้วก็กรอบ กรอบของตาราง เอาเป็นสี สีดำไปซะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันว่า หน้าตามจะเป็นยังไง ไม่อืดจังวะ อ่า เนี่ย มันก็ได้เป็นอย่างนี้ออกมา อันนี้ลดหน่อยก็ได้ ใหญ่ไปยาว อ่า ลองดูใหม่ อ่า โอเคขึ้นแล้ว อันนี้คือในรูป รูป รูปแบบอ้อยังอีกที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้ที่เลือกไว้ตอนแรก ทำให้มันเป็น สีเทาซะ จะได้สวยงาม อ่า นี่คือหน้าตาของ รูปแบบเว็บที่มี ที่มี head ด้านบน เพื่อที่จะลิงก์กลับไป หน้าหลักของเรา อันนี้เราเข้าไปดู Sale Order ปุ๊บ อ่า เมนูอะไรอย่างงี้ New เราก็ใช้เป็นรูปอย่างนี้ ส่วน ส่วนไอ้พวกหน้า หน้าที่มันเป็น ที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ลดตรงนี้ลงมา ให้เป็นสีเทาซะ เทาออกเฉดดำๆเทาๆก็ได้ เลือกอย่าให้มันใหญ่นัก มันดูลาว อ่า เราก็เปลี่ยนให้มันออกเป็นเฉดเดียวกัน ทางนี้ อ่า โอเค ลองดูซิ โอ้ช้า หืม อืม อ๋อ มันโหลดข้อมูลหมดนี่ เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไป โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆเปลี่ยนตามนี้ เดี๋ยวเรื่องรูปว่าจะเอาเป็นรูปไหนยังไง เดี๋ยวจะใส่เอกสารไปให้ ไปบอกว่า จะให้เป็นซอสอะไร เปลี่ยนตรงเนี้ย ไอ้รูปพวกเนี้ย อย่างเช่น อย่างเช่น ไอ้พวกนี้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อย่างเช่น รูปนิวอย่างเงี้ย เนี่ย ก็แค่เอาโค้ดที่เรา เอา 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 ไอเนี่ยที่เราให้ไปเนี่ย เอาไปใส่ในช่องซอสตรงเนี้ย ก็มันก็จะขึ้นรูปเอง โอเค